สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้ ไม่ว่างแต่ทำตัวให้ว่างนะทุกคน เคลียร์พื้นที่ ดูหมูอ้วน กองก้นใส่เอเซีย อ้วน ดูเลยอ้วน กองก้นใส่ FC นะคะวันนี้เราก็ทำความสะอาดตู้เย็นเนาะนี่นะทุกคน ก็เคลียร์พื้นที่ ความสะอาดตู้เย็นให้เรียบร้อยเลยวันนี้ แล้วลูก ไปคว่ำไว้ในเตียงเด้อ คว่ำในเตียงให้มันแห้งแล้วลูกเด้อ
น้ำนี่ล่ะ
น้ำเอาให้สอดเสื้อฝาอุ้ง ก็ใส่ฝาอุ้งไว้ โอเคไหม ยังหยดอยู่นะทุกคน โอ้ย เก็บกวาดเคลียร์พื้นที่ โอ้ มืดจัง ไฟเราก็ขาดด้วยนะทุกคน กวาดไปแล้วลูก แม่เอา
ถ้าแม่ขยับไปมันก็จะตก
เออเอาก็กวาดไปได้ไปเรื่อยๆแม่จะเคลียร์พวกนี้เอ้า เอ้าสายแล้วเนี่ย ฮะ
สายไฟอะไรสักอย่าง สายโทรศัพท์หรือเปล่า
โอ้สายนี้ เนี่ย สายอันนี้เขาต้องเอาเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ละ เดี๋ยวแป๊บนึง เราต้องถอดแล้วล่ะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้กัน เราจะถอดตรงไหนอ่ะ
อันเนี้ยมันขึ้นไปข้างบนเลยเหรอ ใช่ไหมใช่มันขึ้นไปข้างบนเลย
อ๋ออันนี้มันมี อ๋อมีที่เสียบอยู่ ถอดได้
ถอดเลย
โอเค เอา ต้องถอดตรงนี้
ดูถอดได้ไหมปลั๊กอันเนี้ย
ฮะ
ถอดได้ไหม
มันถอดได้ไหมเนี่ย ฮะ เออใช่ลูก
มันกดยาก
เคลียร์แล้ว เคลียร์มุมนี้ เดี๋ยวเราเก็บกวาดเสร็จแล้วก็เอาไอ้นี่ออก นี่เราจะปลดอันนี้ออกได้ยังไงเนี่ย สายนี่แหละ เนี่ยสายนี่เราจะปลดได้ยังไง มันต้องขันมันออกไหม โอ้ออกไปแล้ว โอเค เราไม่ได้ใช้กันแล้วอันนี้นะ เลื่อนมาตรงนี้ เราจะเก็บผ้าพวกนี้ ซักไว้ เคลียร์พื้นที่ เป็นอ้วนแม่เอาอันนี้ลงก่อน เอาฝุ่นลงก่อน โอ้ยฝุ่นเยอะเลย เอาหมวกมาใส่หน่อยสิ ไป ใส่หมวกมา เสียงอะไรอ้วน เสียงอะไรอ่ะ
เอ๊ะ ฮะ
ฮะ
เสียงอะไร
นั่นเหรอ
ไหน
น่ะ ยังไม่ แม่นะก็ลูกเอาไปบิดให้มันมาหมาดก่อนเดี๋ยวก็ถูเดี๋ยว แม่ทำความสะอาดตรงนี้ก่อนข้างบนนี้ก่อน
เสียงอะไรที่ไหน
จากอีกเหรอ นั่นน่ะ เสียงอะไร ไปช่อนเปล่า
ไม่รู้
เสียงเพื่ออ้วน
ไม่รู้
เสียงดังยิ่งเพื่อนห้างอยู่บ่
ไม่รู้ มันฟังไม่ชัด นกแก้วหรือเปล่า นกหรือเปล่า
น่ะเสียงเพื่อ
มันดังอยู่บ้าน
บ้านห้างหรือบ้านเขา
บ้านเรา
ฮะ ดังอยู่เพื่อนห้างบ่
ไม่รู้จะทำเสียงดังมาก
เคลียร์พื้นที่ด้านข้างนะทุกคน ใครบางคนจะมาอยู่ <laughs> โอ้
แต่อุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนมาสั้น ใครจะบางคนจะมาอยู่ทำความสะอาดนะเรียบร้อย เนี่ยตู้เย็นของเราก็สะอาดเรียบร้อยนี่ นี่ สะอาดเอี่ยมเลยโอเค เนี่ยเราไม่ได้ทำความสะอาดแค่ช่องฟิตแค่นั้น โอเค ไปเรียบร้อย
มันจับเจ็บนิดหน่อย
ฮะ
มันเจ็บนิดหน่อย
พอก็ถูไปด้านนู้นถอย
ทั้งตรงนี้
มันอันนั้นมันหมดอายุแล้ว ถูเป็นแถวไปเลย โอเค แล้วก็ถูริมริม ถูริมริมถอยคืนไปนู่นก่อนแล้วก็ค่อยมาถูตรงนี้
มาเลยไหมคะ
เออถูเลาะริมนะลูกเออแถวแคบมันแถวซอกมันจะได้ไอ้นั่นง่ายโอ้แต่เราละ
แล้วก็อยู่ตรงนี้เหรอ
เฮ้ยพลอยต้องหันหน้าทางนี้สิลูกหันหน้าออกไปทางนี้มันจะได้ถอยออกไปเลย
เอาไว้
โอ้เสียดายใครบางคนไม่อยู่เนาะ ถ้าอยู่เนอะเดี๋ยวเบะเดี๋ยวนุจัดการ นี่นะเราก็ทำความสะอาดเนาะ ใครจะมาบ้านทุกคน <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ เราก็เคลียร์พื้นที่ให้ทุกคน ตรงนี้ให้มันโล่ง